ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ขอโอกาสนะขอโอกาสแกะพระ ลงไลฟ์ลงช่องให้ FC ได้ดูนะครับ อันนี้จาก ยางศรีสุราษฎร์ สารคามนะครับ สารคามก็ บ้านเกิดผมเองนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยคือผมแกะพระแล้วคร่าวๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ผมจะหานะครับผมจะหา องค์ที่ถึงยุค พอเปิดมาก็ ไม่มีนะ ของพี่ท่านนี้ต้องแจ้งก่อนว่าไม่มีองค์ที่ถึงยุค แต่ผมจะแยกพระให้คร่าวๆนะครับ ผมจะแยกพระให้คร่าวๆที่เป็นพระแท้แต่ ยังไม่ได้เล่นหา นะครับ อันนี้ต่างวัดนะครับ ต่างวัด จังหวัดอ่างทอง อันนี้ออกต่างวัดนะครับ ที่ผมหยิบพี่ดูด้วยนะครับพี่ดูไปด้วยนะครับอันนี้เป็นผ้าใหม่ผ้าดีนะครับ อันนี้วัดอินนะครับ อันนี้ ปี3536นะครับ อันนี้เก็บได้นะครับเก็บได้ อันนี้ที่ผมหยิบออกนี่ก็คือ ให้พี่ดูนะครับ อันนี้คือผ้าดีนะครับ บางขุนพรหม ปี38 39 39ปี39นะครับ อันนี้ก็พระดีนะครับอันนี้ผมจะหยิบออกนะอันนี้คือพระดีแต่ว่าเป็นพระ เกจิท่านอื่นสร้างนะครับ อันนี้ก็ทรงเจดีย์นะครับอันนี้ทรงเจดีย์ อันนี้ก็เก็บได้นะอันนี้เก็บได้เป็นพระใหม่นะพระใหม่ องค์นี้นะครับ อันนี้พี่ดูไปด้วยนะครับพี่ดูไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ทรงเจดีย์เหมือนกันอันนี้เก็บได้นะครับ อันนี้เก็บได้สะสมได้นะครับไม่ถึงสมเด็จนะครับ ชุดที่ผมหยิบขึ้นมานี่คือเป็นพระที่ไม่ถึงสมเด็จ แต่ว่าเป็นพระที่ สะสมได้ ราคาเล่นหาหลักร้อยนะครับหลักร้อย อันนี้ก็หลวงพ่อคูณนะครับ ส่วนสายโรงงาน นะครับอันนี้ผมเปิดมาผมหยิบมาเนี่ยคือ ดูปุ๊บแป๊บเดียวครับ อันนี้คือสายโรงงานนะนี่ผมจะเปิดหลายกล่องนะครับของ FC ท่านไหนลองดูนะครับ อันนี้เกล็ดบัวตูม เนื้อมันเงานะครับอันนี้100 ปีที่ผมบอกนะครับ100 ปีแบบ มีเม็ดไข่ปลาแต่ว่าเนื้อ ขาวตาผิดนะอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ดูไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะพี่นะอันนี้ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นทำปันพระทำขึ้นมานะครับ วัดเกตก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ผ่านได้ผ่านเลยนะพี่ ผ่านได้ผ่านเลย อันนี้พระดีนะครับพระดีแต่ว่า ไม่นิยมนะครับเป็นพระ ยุคหลังนะครับ แบบนี้ครับผ่านได้ผ่านเลยครับพี่ องค์นี้ก็เนื้อดำนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ อันนี้ก็ผ่านเลยครับผ่านเลย อันนี้ พระไพรีพินาศอันนี้เก็บได้ครับให้เก็บให้เก็บ องค์นี้ ไม่ได้รับนะครับแบบนี้ไม่ได้รับนะครับ ดูเนื้อดีๆนะครับ ดูเนื้อดีๆอันนี้ไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่น อันนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับไม่ถึง แบบนี้แบบนี้ของพี่ท่านนี้ส่วนใหญ่แล้วจะ เป็นพระใหม่นะที่เก็บได้นอกนั้นนี่ เห็นไหมเป็นผิวขาวไหมครับธรรมดาเลยนะอันนี้ธรรมดานะครับ แบบนี้ส่วนใหญ่ผมไม่ได้รับเลยนะครับแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้รับเลยถ้าดูคลิปเก่าๆผม ลองดูนะครับ อันนี้ ยังไม่ได้รับนะครับยังไม่ได้รับ ส่วนใหญ่มาแต่แบบนี้ครับส่วนใหญ่มาแต่แบบนี้ ก็ส่งมาให้ดูครับส่งมาให้ดูเผื่อแบบมีองค์ไหนที่ ส่งรูปมาแล้วไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าเป็นพระที่สะสมอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับอันนี้ตา100 ปี แต่พระนี่เห็นไหม ทำมาไม่เหมือนนะทำไม่เหมือนเลยนะครับ ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากนะ ลองดูนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไปเร็วนะ พี่ท่านนี้5 นาที พี่ท่านนี้5 นาทีพอนะครับ พี่ท่านนี้5 นาทีพอนะครับ องค์นี้เก็บได้นะครับองค์นี้เก็บได้ แต่ไม่ใช่สายสมเด็จนะครับองค์นี้เก็บได้เก็บได้ โอเคนะครับไปท่านอื่นนะครับพี่อันนี้ยังศรีสุราษฎร์สารคามนะพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีองค์ที่สะสมนะครับ อีก2องค์นี้ก็ คะแนนเก็บได้ครับคะแนนนี้สะสมได้ นะครับรูปเหมือน ตัวผมผ่าน ต่อกล่องที่2นะครับอันนี้ FC จากนครพนมนะครับที่ผมดูค้างไว้ คราวก่อนนะครับที่ว่าเป็นรูปเหมือนอนุสรณ์100 ปีนะครับ ก็คือรูปเหมือนองค์นี้นะครับ ถ้ารูปอันนี้ทำพิมพ์เลียนแบบเศียรโตเอนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นมีเม็ดปูนขาวนะครับ ถ้ามีเม็ดปูนขาว ที่วางเลยนะครับ เนื้อจะเหลืองยังไงก็ตามนะครับ ถ้ามีเม็ดปูนขาวตานี้ดูง่ายครับตานี้ดูง่าย อันนี้วางเลยครับเนี่ย โอเคนะครับ โกเด ล่าสุดที่ผมลงไปนะครับเนื้อโกเด2องค์นี้ ไม่ใช่แบบที่ผมเล่นนะครับ เห็นผมลงโกเดเช่าโกเด เช่าแบบนี้ส่งแบบนี้มาผมยังไม่รับนะครับ ผมยังไม่รับ <laughs> ถ้าผ่านผมนี่จะอีกเนื้อหนึ่งนะครับ เนื้อจะออกอมเขียวลองกลับเข้าไปดูได้ครับลองกลับไปดูคลิปผมได้ครับ องค์นี้มีแบบ ทำแบบให้มีรอยเลี่ยมเก่าที่เป็นรูปหัวใจนะครับ อันนี้คือรอยฝนนะครับรอยขูดนะครับให้เป็นรูปหัวใจ อันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ตัวผมยังไม่รับนะครับโกเด สีนี้นะโกเดสีนี้ผมยังไม่รับนะครับ สียังไงล่ะจะบอกว่าไง <laughs> บอกไม่ถูกนะ แต่ยังไม่รับ นี่ เกตเชโย ผ่านเลยแบบนี้เจอแบบนี้ผ่านเลยนะครับ ผ่านเลย เจ้าของพระน่าจะชัดเจนกว่าผมนะ ไม่ใช่เจ้าของพระน่าจะเห็นชัดเจนกว่าท่านอื่นเพราะว่า เอาพระกลับไปนี่สามารถเอาไปเป็นองค์ครูได้เลยนะครับ เอาไปเป็นองค์ครูในการสะสมได้เลยว่า แบบนี้ ตัวผมเห็นมาเยอะนะครับ ตัวผมเห็นมาเยอะ โอเค6องค์นะพี่ ไม่มีแบบที่ผมสะสมนะครับพี่ผมส่งกลับนะครับขอบคุณมากครับพี่ อันนี้ผมต่อกล่องที่3นะครับ FC กล่องที่3นะครับเดี๋ยวดูตามไปด้วยนะครับ อันนี้ผมเปิดพระแล้วก็เรียงพระให้พี่ๆดูเลยนะครับเพราะว่า ไปเร็วนะครับไปเร็วเพราะว่าเปิดพระค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในกล่องนี้นะครับ แกะตอนแกะเนี่ย <laughs> จะเห็นพระที่ถึงยุคแล้วนะครับเห็นพระที่ถึงยุคแล้ว แล้วต้องบอกว่าเป็น สายบางขุนพรหมนะครับไม่ใช่สายวัดระฆังนะครับ คือถ้าผมจะหยิบขึ้นมาทีละองค์เนี่ย ก็น่าจะพอจะรู้นะครับ ลองดูนะครับลองดูไปตามผมนะครับ แบบนี้ ผมจะปล่อยผ่านนะครับ แบบนี้ผมจะปล่อยผ่าน เนื้อดำ หลากสีนะครับ ก็ประมาณ7สีได้ ผมจะปล่อยผ่านนะแต่ถ้าเป็นเนื้อดำที่ผมเล่น ผมเอานะ ลองดูนะครับพอจะเห็นชัดไหม โอเคนะ เจ้าของพระจะเห็นชัดเจนนะครับแบบนี้ปล่อยผ่านเลยนะครับแบบนี้ปล่อยผ่านเลย นะครับ ก็คือเอากลับไปเป็นองค์ครูได้เลยนะครับ <laughs> องค์นี้นะที่ผมบอกว่าถึงยุค เดี๋ยวนะผมขอดูองค์อื่นต่อนะครับ ผมขอดูองค์อื่นก่อนนะครับ องค์นี้ก็สะสมได้นะองค์นี้สะสมได้นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะ1องค์นะครับกับองค์นี้2องค์นะครับอันนี้2องค์ที่ผมให้สะสมนะครับ แต่ที่ผมจะเช่าผมเช่าองค์นี้นะครับผมเอาองค์นี้นะ อันนี้ยังไม่ใช่นะครับอันนี้ยังไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น ต้องบอกว่าเป็นสายโรงงานบางขุนพรหม อันนี้ก็ สะสมได้แต่ผมยังไม่รับ ผมยังไม่รับ อันนี้สายโรงงานนะอันนี้สายโรงงานนะครับ อันนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ หลวงพ่อเงิน ยังไม่ได้เช่านะครับยังไม่ได้เช่า ผมขอดูองค์เดียวนะครับสองนี้สะสมได้นะครับ สองนี้สะสมได้อันนี้เป็นช่วงร.5แต่อันนี้ถึงสมเด็จถึงทันสมเด็จนะครับ คืออยากให้เห็นว่า คลิปนี้ก็อาจจะจบที่พี่ท่าน <laughs> FC ท่านนี้นะครับ FC ท่านนี้ คือองค์นี้ ตัดขอบ คือจะสังเกตว่าตัดขอบเนี่ย ตัดแบบซุ้มหายไปด้วย ซุ้มด้านล่างนะครับ ตัดซุ้มหายไปด้วยนะครับเนี่ย แบบตัด ชิดขอบเลยคือตัดมาตั้งแต่นู้นตอนแรกเลยนะเพราะว่าไขขึ้นคุมแล้วนะครับไขขึ้นคุมแล้ว องค์นี้ดูง่ายมากนะครับองค์นี้ดูง่ายมาก เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้ผมมองเป็นเจดีย์ใหญ่นะ เนี่ยมี จะเห็นชายจีวรนะครับ นี่ผมมองเป็นเจดีย์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่องเนื้อชัดๆให้ FC ได้ดูนะครับ องค์นี้เป็น เหมือนพระลงรักเก่ามานะครับแต่ว่ารักนั้นไม่หลุดไปไม่หมดนะครับก็จะเห็นคราบดำๆอยู่นะครับ อันนี้คือบางขุนพรหมนะ อันนี้คือบางขุนพรหมที่ ถึงยุคสมเด็จนะครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับ โอเคโอเค โอเค เดี๋ยวนะครับ <laughs> พยายามจะให้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับ องค์นี้บางขุนพรหมยุคสมเด็จนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นองค์ครูได้เลยนะครับเป็นเนื้อองค์ครูได้เลยหาเช่า สมเด็จบางขุนพรหมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ทุกองค์ ที่ส่งมานั้น ไม่ใช่นะครับไม่ถึงแต่องค์เนี้ย ถึงแท้ทันแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ FC